โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนชาว Garena Undawn อีกครั้งครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดเขาเรียกว่าอะไรสุ่มเขาเรียกว่าสุ่มนะสุ่ม กี่ครั้งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งครับดูดิว่า จะเหมาตู้หรือเปล่านะ ก็บอกว่าอันนี้ก็จะสิ้นสุดอีก 10 วันเนาะถามว่าชุดสวยไหม เราก็สามารถกด preview ชุดดูได้นะ หัวใจซุ่มยิงเหรอชุดนี่คือชื่อชุดเหรอดิมเมอร์อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะถ้าถามว่าสวยไหมก็ เท่นะ มันออกเป็นแนวแบบ แนวจีนๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างจะเท่ในระดับหนึ่งครับผมมาเดี๋ยวผมจะลองจัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมไปหา ที่ที่แบบ ผมหาที่ไกลๆแล้วกัน เอาแบบที่ปลอดภัยประชาชนแถวนี้นะเดี๋ยวเพราะว่าที่ผมเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ของในแคมป์นะ แล้วก็เสียงท้องอันหิวกล้องของผม ก็บอกเลยว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาเลเวลเท่าไหร่กันแล้วเนาะแต่ผมนี่ยัง107อยู่เลยไม่รู้จะโดนคนเตะออกจากแคมป์เมื่อไหร่ด้วยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า ตอนนี้เขาเลเวลเท่าไหร่แล้วตารางอันดับ เลเวลตอนนี้อยู่ที่109ผมนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เรามาจัด เซตนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเลยกินข้าวก่อนดีกว่าเหมือนจะหิวข้าว ให้น้องก็กินข้าวนิดนึง ให้น้องกินอีกหน่อยกินแฮมเบอร์เกอร์กัน จะได้อิ่มๆ โอเคน่าจะอิ่มละ ผมจะจัดตรงนี้เลยกันเนาะ นี่เลยมาทุกคน ครั้งแรกนะครับ เริ่ม20คูปองไปกันเลย ครั้งแรกเริ่ม20คูปองมาถึงก็ คุณเขาบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับ กุญแจแวนการ์ดนะครับผมมา ไปต่อฮะ ครั้งที่2 30นะดูดิว่าชุดผมเนี่ยจะออกอันสุดท้ายหรือเปล่านะ โอ้โหเอาแบบข้ามแอนิเมชันไปเลย ลองไม่ข้ามดิ ตุ๊ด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 โอ้โหได้เงินนะ150ดิ เฮ้ย ได้กล่องการ์ดนะเปิดเลยได้การ์ดอะไรเอาค้าง200แล้วทุกคน ปึ๊บ300ปึ๊บนะทุกคนตอนนี้ก็400นะทุกคน400นี้ถ้าออกชุดก็คือว่าโชคดีนะครับผมนะถ้า400แล้วออกชุดก็คือถือว่าโชคดี ครับผม400ออกชุดถือว่าโชคดีครับผมนะแต่เนี่ยเม็ดละ500คูปองเลยเหรอ ถ้าใครแบบดวงไม่ดีนะเปิด500คูปองนะจริงไอตัวนี้ราคาเท่าไหร่เราไปดูกันเนี้ย เราสามารถซื้อได้ในราคาแพลตินัมอยู่ที่288นะแต่ถามว่ามีขายเป็นแบบโกลไหมโกคือแต้มในเกมนะครับมีนะครับเป็นอยู่ในตลาดนี้เนาะ ที่ 65,000นะถือว่าแพงเหมือนกันเนาะ ก็ ถือว่าอันนี้น่าจะโชคดีมั้ยเดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อน น้องก็มีความค่อนข้างน่ารักใหม่เอาไม่ใช่อันนี้ดิฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นชุดเซ็ตหรือเปล่า น่าจะเป็นชุดเซ็ตนะขอดูก่อน นี่ครับมาแล้วครับผมมันจะมีหมวกด้วยเหรอ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ คือน้องมีหน้าตาแบบนี้เนาะ ผมใส่แว่นก่อนให้น้องน่ารักขึ้น เดี๋ยวเรามาดูหน้าน้องชัดๆครับผมนี่ฮะ ต้องเป็นเหมือนอาหมวยอาหมวยหรือเปล่า อาหมวยหรือเปล่าทุกคนคนดูว่าไงอาหมวยหรือเปล่า นะ น่าจะแบบอาหมวยนะ อะไรประมาณนี้ถ่ายรูปก่อน อาโชะหนึ่งรูป ว่าใช้ได้นะสำหรับเซตใหม่นี้คนว่าไงสวยไหม น่าจะสวยแหละ เดี๋ยวก่อนผมไม่โดนอะไรอ่ะเอาอ๋อโดนตรงนี้ อ๋อเนี่ยโดนตรงนี้ เราก็เราจะถ่ายรูปเราทำนี้นะนี่ นะ น่ารัก น้องค่อนข้างที่จะน่ารักในระดับหนึ่งนะหมายถึงตัวละครผมโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีครับ